ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ฉลองวันปีใหม่แล้ว อ๋องจี้ประสบความสูญเสียครั้งใหญ่แต่กลับประพฤติตัวเรียบร้อยไม่ออกนอกลู่นอกทางขึ้นมาก ผ่านไปอีก สองสาม วันตอนที่พระชายาจี้มาถึงพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาอาซี่บอกว่าเขากำลังวางแผนการเคลื่อนไหวลับๆครั้งใหญ่พระชายาจี้บอกให้หยวนชิงหลิงสบายใจได้เขาวางแผนทำการใหญ่อะไรไม่สำเร็จอยู่แล้ว เพราะเขาตอนนี้ไม่ว่าจะคิดทำการใดก็ขาดความระมัดระวังครุ่นคิดได้ไม่ครอบคลุมรอบด้าน เรื่องตุ๊กตาที่ถูกใช้เป็นแผนการใส่ร้ายนั้นแม้ว่าพระชายาจี้จะมอบเงินให้เขาหนึ่งหมื่นตำลึงเพื่อใช้แลกกับความสงบสุขชั่วคราวแต่พระชายาจี้ก็เริ่มติดต่อกับคนในสายอย่างลับๆแล้วและทำหมางเมินเย็นชาต่ออ๋องจี้ อ๋องจี้ในตอนนี้ความคิดทั้งหมดที่มีล้วนทุ่มไปลงที่ชูหมิงหยางจนหมดจิตหมดใจหวังเพียงว่าชูหมิงหยางจะเป็นผู้นำพาการสนับสนุนจากตระกูลชูมาให้ตนเองได้ ชูหมิงหยางตระกูลชูไม่มีทางฟังคำพูดของชูหมิงหยางหรอกหยวนชิงหลิงพูดพลางหัวเราะ พระชายาจี้หัวเราะเบิกบานคนเราหน้าการมีจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังถือเป็นสิ่งดี ในเมื่อเขาอยากได้การสนับสนุนจากตระกูลฉู่ ก็ปล่อยให้เขาไปต่อสู้แย่งชิงเสียหน่อยแล้วกันจะดีจะร้ายมันก็ยังทำให้พวกเราพอมีเวลาว่างได้พักหายใจหายคอบ้าง หลายปีมานี้เขาไม่ได้ลงแรงทำอะไรเองกับมือมากนักอย่างมากที่สุดก็สร้างผลงานให้เห็นบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ผลงานเหล่านี้เมื่อนำมาเทียบกับความผิดพลาดของเขาแล้วเรียกได้ว่าไม่คุ้มค่าที่จะพูดถึงแม้แต่น้อยในทางกลับกันเจ้าห้าของเจ้ามีผลงานมากมายให้เห็นเป็นที่ประจักษ์จริง แต่ความผิดพลาดมักเป็นเพราะคนรอบข้างเป็นคนสร้างให้เขาทั้งนั้นไพล่ลากเขาให้ติดร่างแจนต้องลำบากไปด้วยตั้งแต่ต้นจนจบเสด็จพ่อจะต้องทรงทราบเรื่องนี้อยู่แล้วเป็นแน่ หยวนชิงหลิงหัวเราะแต่ไม่ได้พูดอะไร ก็เป็นคำชมเจ้าห้าที่ทำให้อารมณ์ดีขึ้นมาเลยทีเดียว จริงสิฮู้เฟยเข้าวังแล้วล่ะพระชายาจี้ผู้มีข้อมูลอันทรงประสิทธิภาพพูดขึ้น หยวนชิงหลิงพูดว่ายินดีกับนางด้วย นางชอบเสด็จพ่อมากจริง ฮ่าฮ่า ในที่สุดก็ได้ในสิ่งที่นางปรารถนา จู่ๆหยวนชิงหลิงก็นึกถึงคำพูดประโยคนั้นที่เจ้าห้าพูดว่าเสด็จพ่อชอบเหมือนตอเป่านางจึงรู้สึกกระดากอายในใจไปชั่วขณะ พระชายาจี้พูดขึ้นว่าอันที่จริงแล้วฮู้เฟยก็นับว่าฉลาดนะแต่งให้กับอ๋องคนใดคนหนึ่ง ก็มีแต่ต้องสู้กันไปสู้กันมายังไม่สู้เข้าวังไปเป็นพระสนมยังดีเสียกว่าบรรดาท่านหญิงในวังทั้งหลายต่างก็สูงวัยกันไปหมดแล้ว นางเข้าวังไปย่อมต้องได้รับความโปรดปรานมากเป็นแน่ นางสามารถมองเห็นจากแววตาของฮู้เฟยได้ว่านางไม่ใช่คนที่ยึดถือผลประโยชน์เป็นสำคัญ นางเป็นคนที่ใสบริสุทธิ์มากไล่ตามสิ่งที่ตัวเองปรารถนามาตลอดทั้งชีวิตอย่างชัดเจนแน่วแน่ หลังจากที่เจ้าห้ากลับไปปฏิบัติหน้าที่ยังกรมการพระนครชีวิตของเขาก็ดูเหมือนจะผ่านไปอย่างรวดเร็วเพียงพริบตาเดียวก็ถึงช่วงสิ้นปีแล้ว ทางราชสำนักก็มีราชโองการให้วันหยุดลงมาให้หยุดยาวไปจนถึงวันที่แปดของปีหน้า ร่างกายหนักขึ้นมากแม้ว่าจะยังเดินเหินได้ นางนอนหลับไม่สนิทในตอนกลางคืนพบว่าจะรู้สึกหายใจลำบากเวลานอนลงแต่พอลุกขึ้นนั่งก็ไม่สามารถยืดตัวให้ตรงได้ บวมมากเสียจนกระทั่งรองเท้าของอยู่เหวินเฮานางก็ไม่อาจสวมมันได้แล้วบวกกับทารกในครรภ์มีขนาดใหญ่เกินไปจึงทิ้งตัวลงด้านล่างเยอะมาก ตอนนี้นางกินอะไรได้ไม่มากนัก เพราะถ้ากินเยอะเกินไปก็จะอาเจียนแต่ถ้ากินน้อยไปก็จะหิวสภาวะอารมณ์อยู่ในช่วงที่แปรปรวน ซึ่งตัวนางเอง ก็ไม่มีวิธีควบคุมอารมณ์ตัวเองเช่นกัน ตอนนี้อยู่เหวินเฮาเองก็มีรอยคล้ำใต้ตาทุกวันตอนกลางคืนหยวนชิงหลิงไม่ค่อยได้หลับสนิทตัวเขาเองจึงพลอยไม่ค่อยได้หลับสนิทไปด้วย เมื่อคืนนางเป็นตะคริวเขาจึงตื่นขึ้นมากลางดึกช่วยลูบๆท้องให้นางช่วยยืดเนื้อยืดตัวให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย เมื่อหายใจไม่ออกเขาจึงช่วยพยุงนางลุกขึ้นมานั่งน้อยๆเพื่อให้หายใจได้สะดวกมากขึ้น เมื่อเห็นนางทรมานอารมณ์ของอยู่เหวินเฮาเองก็พลอยหงุดหงิดขี้โมโหไปด้วยเช่นกัน สวีอีในช่วงหลายวันนี้จึงเป็นคนที่ต้องประสบเคราะห์กรรมอันโหดร้ายไม่หยุดหย่อนไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นต้องถูกดุด่าอยู่เสมอ อาซี่กลับไปบ้านตระกูลหยวนในเมื่อเป็นช่วงฉลองปีใหม่นางต้องกลับบ้านไปอยู่พร้อมหน้ากับครอบครัว คืนก่อนขึ้นปีใหม่คือการเข้าวังไปโต้รุ่งในคืนสิ้นปีเป็นประเพณีที่ชาวจีนจะไม่นอนหลับกันในคืนวันสิ้นปีเพื่อต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงเชื่อกันว่าจะทำให้พ่อแม่ของตนมีอายุยืนยาวคนในราชวงศ์ทั้งหมดจะไปร่วมกันทานอาหารค่ำอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา แต่หลังจากที่หยวนชิงหลิงลองเสื้อผ้าไปหลายชุด ในที่สุดนางก็ร้องไห้ออกมาอย่างสติแตก ไม่ใช่เพราะอ้วน แต่เพราะนางลองเสื้อผ้าไปมากมายหลายชุดต่างก็ทำให้นางหายใจไม่ออกรู้สึกขาดอากาศจนสมองตื้อตันอึดไปหมดบวกกับเวลาที่ยืนเพื่อลองชุดนานเกินไปจนทำให้เท้าเป็นตะคริวในตอนแม่นมสี่ไปช่วยพยุงนางให้นั่งลงชั่วขณะนั้นนางก็ก้มหน้าร้องไห้ขึ้นมาอย่างทุกข์ใจ อยู่เหวินเฮาสั่งการให้คนเตรียมการเข้าวังอยู่ข้างนอกจึงได้ยินเสียงร้องไห้ของหยวนชิงหลิง เขาแทบจะหมุนตัวแล้วพุ่งทะยานเข้ามาอยู่แล้วหมันเอ๋อกับแม่นมสี่กำลังช่วยนวดขาให้นาง นางร้องไห้จนมีสภาพเหมือนขนมปังก้อนหนึ่งที่มีน้ำตาสองสายอาบนองหน้าเรียกได้ว่าเป็นภาพที่ดูทุลักทุเลมาก อยู่เหวินเฮาเดินเข้าไปกอดนางอย่างรวดเร็วพลางพูดปลอบว่าไม่เป็นไรๆข้าอยู่นี่แล้ว หลังจากที่หยวนชิงหลิงยอมรับความจริงที่ว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์เป็นต้นมานางไม่เคยพูดเลยสักครั้งว่าไม่ต้องการลูกแต่ในครั้งนี้เธอรู้สึกอึดอัดทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจมากจริงๆนางร้องไห้พลางพูดว่าเจ้าห้าหลังคลอดท้องนี้แล้วข้าจะไม่คลอดอีกแล้วนะ ข้ายอมตายเสียยังดีกว่าต้องคลอดอีก อยู่เหวินเฮาปลอบนางไม่หยุดได้ พวกเราไม่คลอดแล้วไม่คลอดแล้วใครคลอดอีก คนนั้นเป็นลูกเต่า เป็นคำด่าในทำนองว่าโง่เง่าเต่าตุ่น เขาย่อตัวลงเอื้อมมือออกไปเช็ดน้ำตาจากใบหน้าของนางแล้วจ้องไปยังใบหน้าที่กลมขึ้นมากของนางจริงๆแล้วก็ไม่ได้ถึงขั้นอ้วนหรอกแค่บวมขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเอง หยวนชิงหลิงหันหน้าไปเจ้าห้ามดูข้าในตอนนี้น่าเกลียดแทบตายแล้วไม่น่าเกลียดหรอก ตอนนี้เป็นตอนที่เจ้างดงามที่สุดต่างหากอยู่เหวินเฮาปลอบโยน หยวนชิงหลิงเชื่อเสียที่ไหนกันตัวนางเองก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ส่องกระจกเสียหน่อย นางผลักเขาเจ้าเข้าวังไปเองเถอะข้าไม่ไปแล้ว อยู่เหวินเฮากอดนางอีกครั้งเจ้าไม่ไปข้าก็ไม่ไปเช่นกัน พวกเรามาฉลองปีใหม่ที่บ้านกันเถอะ นั่นไม่ได้ฝ่าบาทจะทรงตำหนิเจ้าได้หยวนชิงหลิงพูดด้วยน้ำเสียงสะอื้น เขาโกรธพวกเราก็ยังไม่ตายเสียหน่อยอยู่เหวินเฮาจูบนางที่หน้าผากมองดูรูปร่างหน้าตาของนางตอนนี้ก็เป็นห่วงจนเจ็บปวดใจอย่างยิ่งทุกวันนี้นอกจากเจ้าแล้ว เมื่อเห็นท่าทางวิตกกังวลของเขาอารมณ์ของนางก็ค่อยๆสงบลงไปบ้างเล็กน้อยข้าแค่อารมณ์เสียนิดหน่อย อะไรที่พวกเราควรไป หากไปไม่ได้จริงๆพวกเราไม่ฝืนดีกว่านะไม่ต้องกลัวว่าใครจะลงโทษหรอกอยู่เหวินเฮาเองก็ไม่อยากไปแล้ว ในวังมีคนมากเกินไปวุ่นวายขวักไขว่อึกทึกอารมณ์ของเจ้าหยวนก็มักหงุดหงิดง่ายอยู่ด้วยหากถูกคนกวนใจมากๆไปเถอะเมื่อไม่กี่วันก่อนตอนที่ฉางกงกงมา เขาบอกว่าไท่ซ่างหวงทรงเกิดอาการหลอดเลือดหัวใจตีบกำเริบถึงสองครั้ง จนเวลานี้แล้วเจ้าก็ยังเอาแต่กังวลถึงอาการของเสด็จปู่อยู่อีกตัวเจ้าเองตอนนี้ก็มีสภาพย่ำแย่จนแทบจะไม่ไหวแล้วนะอยู่เหวินเฮานำหลัวใต้มาเขียนคิ้วให้นางดวงตาจดจ่อและอ่อนโยนนี่เป็นหนึ่งในงานฝีมือที่เขาเชี่ยวชาญที่สุด พยายามลืมตาที่ค่อนข้างบวมขึ้นมีทางอื่นหรือไม่ล่ะ ตอนนี้เขาเป็นที่พึ่งพิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเราหลังจากคลอดลูกแฝดสามท้องนี้แล้ว อยู่เหวินเฮาพูดเสียงเบาข้าก็สามารถปกป้องพวกเขาได้เช่นกัน ไท่ซ่างหวงใช้เพื่อป้องกันคนผู้นั้นหรอกหยวนชิงหลิงตอบกลับเสียงเบา อยู่เหวินเฮาจึงไม่พูดอะไรขึ้นมาอีก ตอนนี้เขาไม่กลัวใครทั้งนั้นกลัวแค่พ่อตัวเองจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไม่นับญาติ ดังนั้นหากไท่ซ่างหวงทรงมีพลานามัยแข็งแรงอายุยืนยาวต่อไปสำหรับจวนอ๋องฉู่ของพวกเขาแล้วนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างใหญ่หลวง ชุดราชสำนักสำหรับพระชายา หยวนชิงหลิงไม่สามารถใส่เข้าไปได้ โชคดีที่นางรู้มานานแล้วว่าจะต้องเข้าวังไปกินเลี้ยงอาหารค่ำฉลองปีใหม่ดังนั้นนางจึงทำเสื้อคลุมสีแดงตัวหลวมๆเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว เสื้อคลุมนี้ไม่มีอะไรพิเศษอย่างอื่นมันแค่เป็นชุดหลวมๆ เท่านั้น นางยังต้องสวมเสื้อผ้าฝ้ายเอาไว้ด้านในชั้นหนึ่งส่วนด้านนอกจะเป็นเสื้อคลุมหนาๆนางไม่ใช้ขนจิ้งจอกหรือขนสัตว์ใดๆในฐานะที่เป็นคนเลี้ยงหมาคนหนึ่งนางต่อต้านในสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นแม้ว่านางจะแต่งกายด้วยผ้าที่หนาขนาดนี้แล้วแต่นางก็ยังรู้สึกหนาวอยู่ดี ตอนที่ออกจากบ้านร่างกายก็สั่นเทาขึ้นมาน้อยๆคืนนี้คนคงจะเยอะใช่หรือไม่ บรรดาราชนิกุล โดยพื้นฐานแล้วทุกคนล้วนมาหมดอยู่เหวินเฮาช่วยพยุงนาง ตอนนี้แค่เดินนางก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังที่สุด เพราะนางถึงขั้นมองไม่เห็นนิ้วเท้าของตัวเองอีกต่อไปแล้ว แต่การแต่งกายที่แน่นหนาทบซ้อนกันเป็นชั้นๆแบบนี้เมื่อมองจากสายตาของคนนอกมันดูไม่ค่อยเหมือนคนตั้งครรภ์เท่าไหร่แต่ดูเหมือนคนที่อ้วนฉุเลยมากกว่า ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด เผย รถม้าทำขึ้นเป็นพิเศษด้านในปูด้วยเบาะรองนั่งนุ่มสบายหลังจากที่หยวนชิงหลิงขึ้นไป นางก็กึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่ในอ้อมแขนของหยู่เหวินเฮาท่านี้สามารถช่วยให้นางหลีกเลี่ยงแรงกระแทกที่รุนแรงเกินไปได้พอสมควร เมื่อเห็นสภาพที่ดูเงอะงะงุ่มง่ามของตัวเองหยวนชิงหลิงก็ถอนหายใจเฮือกถ้าวันหน้าเด็กสามคนนี้ซุกซนก่อความวุ่นวายข้าจะตีให้ตายเลยคอยดู ไม่ต้องรอให้ถึงตาเจ้าลงมือหรอกอยู่เหวินเฮาพูดอย่างเผด็จการกำหมัดแน่นแล้วพูดเสียงดังลั่นว่าแค่หมัดเดียวก็ทำให้พวกเขาเละจนกลายเป็นโคลนได้เลยเชียวล่ะ โหดร้ายเกินไปแล้วหยวนชิงหลิงตกใจจะนอกสั่นขวัญแขวน อยู่เหวินเฮาแค่นเสียงเฮ้อในลำคอขึ้นมาสองครั้งให้พวกเขารู้ตั้งแต่ยังเล็กว่าโลกใบนี้มันช่างโหดร้ายเช่นเดียวกับข้าที่เป็นพ่อของพวกเขานี่แหละ อดทนแบกรับทุกอย่างก็ยังต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่ปลอดภัย หยวนชิงหลิงกอดแนบแอบอิงเขาแน่นไม่พูดอะไรออกมาอีก เป็นอะไรไปไม่สบายตรงไหนหรืออยู่เหวินเฮาถามพร้อมกับกอดนางไว้แน่น หยวนชิงหลิงเงยหน้าขึ้นมองเขาในดวงตาแฝงแววโศกเศร้าเล็กน้อยเจ้าห้าข้าไม่อยากให้เจ้าเป็นฮ่องเต้เลย ทำไมจู่ๆถึงพูดอะไรแบบนี้ออกมาล่ะอยู่เหวินเฮาตกใจจนผงะมองนางแล้วหัวเราะเจ้ากลัวสาวงามสามพันนางในวังหลังหรือ เจ้าวางใจเถอะหากข้าได้เป็นฮ่องเต้จริงๆข้าจะดีกับเจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น หยวนชิงหลิงยัดร่างของตัวเองขึ้นมาเล็กน้อยเจ้าจะแต่งหรือไม่แต่งใครไม่สำคัญ แต่เมื่อครู่เจ้าเพิ่งบอกว่าเจ้าอดทนทุกอย่างก็ยังต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่ปลอดภัยในหมู่มวลพี่น้องของเจ้า ความรักใคร่สายสัมพันธ์ที่แท้จริงจะมีอยู่สักเท่าไหร่กัน เพื่อตำแหน่งนั้นก็ไม่ใช่ว่าต้องต่อสู้แย่งชิงกันจนไม่เจ้าก็ข้าต้องตายกันไปข้างหรอกหรือหากวันหน้าลูกๆของเราต้องเดินตามรอยพวกเจ้าพี่น้องขึ้นมาจะทำอย่างไรล่ะ คำถามนี้อยู่เหวินเฮาเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนจริงๆทันทีที่หยวนชิงหลิงพูดเช่นนี้เขาเองก็ถึงกับตกตะลึงจนผงะไป นี่ อาจจะเป็นลูกผู้หญิงสองลูกชายหนึ่งก็ได้นะอยู่เหวินเฮาพูดอย่างมองโลกในแง่ดี หรืออาจไปได้ว่าบางทีทั้งสามคนอาจเป็นผู้ชายหมดก็ได้หยวนชิงหลิงถามย้อน อยู่เหวินเฮารู้สึกหดหู่ขึ้นมาชั่วขณะหนึ่ง เขาตั้งตารอลูกสาวสองลูกชายหนึ่งมาโดยตลอดเพื่อที่เขาจะได้โอบซ้ายประคองขวาอยู่ในจวนลูกชายก็ออกไปทำงานอย่างขยันขันแข็ง หรือถ้าเป็นลูกชายสองคน ก็อาจคิดเข่นฆ่ากันเองได้อยู่ดี ตำแหน่งนั้นจะทำให้คนเป็นบ้ากันไปหมดหยวนชิงหลิงพูด หยวนชิงหลิงมองไปที่ท้องของนางเช่นนั้นควรทำอย่างไรดีล่ะ ข้าไม่รู้ อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นพวกเราไม่ต้องเป็นฮ่องเต้ก็พอแล้วนี่ ถึงตาเจ้าพูดแบบนี้แล้วหรือตอนนี้เจ้าวางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้วนะ อยู่เหวินเฮาพูดว่านั่นเป็นเพียงการรวมความคิดเข้าด้วยกันไม่จำเป็นต้องนั่งในตำแหน่งนั้นจริงๆก็ได้ มาคิดเรื่องเอาตอนนี้ก็ยังนับว่าเร็วเกินไปในอดีตมีรัชทายาทกี่พระองค์กันที่ทนไปได้จนถึงวันตาย ก็เห็นด้วยตามนั้นตอนนี้มากังวลเรื่องนี้ก็ออกจะเกินเหตุไปหน่อยจริง ฮ่าฮ่า อย่างไรก็ตามหลังจากที่คลอดท้องนี้แล้ว นางก็จะไม่คลอดอีก หลังจากผ่านวันเวลาอันสงบราบรื่นไปได้กว่าครึ่งเดือนหากไม่ใช่เพราะไม่สบายกาย นางก็คงรู้สึกว่าตัวเองได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์กว่าครึ่งเดือนเลยทีเดียว ก็ต้องถูกลิขิตมาให้มีชีวิตเกลือกกลั้วอยู่ในกระแสน้ำวนอันลึกลับซับซ้อนต้องคอยใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัวทุกเมื่อเชื่อวันแล้วล่ะก็เช่นนั้นก็ไม่สู้เป็นเด็กผู้หญิงหมดมันคงจะดีกว่าจริง หลังจากเข้าวังไปสองคนสามีภรรยาก็ไปน้อมทักทายไท่ซ่างหวงก่อนฮองเฮากับฮ่องเต้หมิงหยวนก็อยู่ที่นั่นด้วย คืนโต้รุ่งของปีนี้ฮ่องเต้หมิงหยวนก็มีเวลาว่างเช่นกันหลังจากพระองค์ปิดผนึกตราประทับใหญ่เมื่อคืนเสร็จวันนี้พระองค์ก็มีเวลาว่างแล้วฮ่องเต้หมิงหยวนยังทรงแต่งองค์ทรงเครื่องโกนหนวดเคราจนสะอาดสะอ้านพระพักตร์ขาวผ่อง บวกกับฉลองพระองค์สีเหลืองสดใสขับเน้นให้เห็นถึงสง่าบารมีทั้งยังเพิ่มความอ่อนโยนขึ้นไม่น้อยอีกด้วย เนื่องจากเพิ่งจะเป็นยามอู่ประมาณเที่ยงพระองค์จึงมีเวลามาน้อมทักทายไท่ซ่างหวงและพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัว สิ้นปีนี้ถึงเวลาแล้วที่จะละทิ้งความยุ่งยากทั้งหมดและอุทิศพลังงานทั้งหมดให้กับการพักผ่อน การมาถึงของคู่สามีภรรยาอยู่เหวินเฮา ทำให้พระตำหนักฉินคุนคึกคักมีชีวิตชีวาขึ้นกว่าเดิมมาก เมื่อเห็นท้องท้องอันใหญ่โตของหยวนชิงหลิงฉางกงกงอดไม่ได้ที่จะออกไปช่วยพยุงนางพระชายาโปรดเดินอย่างระมัดระวังด้วยมองธรณีประตูก้าวขึ้นใช่ก้าวขึ้นอีกครั้ง หยวนชิงหลิงถึงกับพูดไม่ออกกงกงแค่เดินข้ายังทำได้อยู่นะ ช้างกงกงพูดอย่างจริงจังว่าตอนนี้ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนร่างกายท่านน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วสมควรใส่ใจระมัดระวังกับทุกสิ่ง เขาช่วยพยุงนางไปยังหน้าพระพักตร์ไท่ซ่างหวงอยู่เหวินเฮาช่วยพยุงนางให้คุกเข่าลงช้า หาไท่ซ่างหวงหยุดเขาไว้ทันทีหลานห้าเจ้าคุกเข่าแทนนางขกหัวคำนับแทนนางด้วย ไท่ซ่างหวงทรงห่วงใยหลานสะใภ้คนนี้อย่างยิ่ง ไทเฮาเห็นดังนั้นก็รู้สึกพอพระทัยมากเพราะเกรงว่าหากให้นางโขกหัวคำนับจะส่งผลร้ายต่อหลานคนสำคัญของพระนาง อยู่เหวินเฮาโขกหัวคำนับทั้งคู่ จากนั้นจึงไปโขกหัวคำนับเสด็จพ่อการคุกเข่าลงโขกหัวคำนับครั้งนี้เป็นการคำนับที่อยู่เหวินเฮาทำต่อเนื่องกันราวสิบกว่าครั้งเห็นจะได้ ร่างกายเจ้ามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วอย่าเดินไปเดินมา รออยู่ที่นี่จนกว่าจะถึงเวลาอาหารค่ำเถอะ ไทเฮาตรัส เพคะ หยวนชิงหลิงหลังจากที่นั่งลงแล้วก็รีบตอบรับอย่างรวดเร็วแค่นางเดินเข้ามาที่นี่ก็แทบจะใช้พลังไปเกือบครึ่งชีวิตที่เหลืออยู่ของนางแล้ว ช่วงนี้รู้สึกเป็นเช่นไรบ้างฮ่องเต้หมิงหยวนก็ทรงทอดพระเนตรมองนางพลางตรัสถามเช่นกัน กราบทูลเสด็จพ่อไม่ค่อยดีนักเพกในแต่ละวันจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยถึงเจ็ดแปดส่วนนอนไม่ค่อยหลับ ผู้หญิงทุกคนต่างก็ต้องทนผ่านเรื่องพวกนี้มาทั้งนั้นอย่าคิดน้อยอกน้อยใจกับตัวเองมากไปผู้หญิงล้วนมีหน้าที่เป็นแม่การท้องก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นใครๆก็ทนผ่านเรื่องแบบนี้มาได้กันทุกคนนั่นแหละ แข็งทื่อหัวชนฝาเชียวนะ ผู้ชายจะมาเข้าใจถึงความยากลำบากเวลาผู้หญิงตั้งท้องหรอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับฮ่องเต้ที่สูงส่งอยู่เหนือใครแบบนี้ แต่เจ้าห้ากลับไม่ยอมแล้วเสด็จพ่อไม่เคยท้องเสียหน่อยจะรู้ได้อย่างไรว่าคนท้องไม่ลำบาก ฮ่องเต้หมิงหยวนกวาดสายพระเนตรมองไปอย่างเย็นชา จู่ๆบรรยากาศก็ปะทุเดือดขึ้นมาราวกับทั้งคู่พร้อมจะชักดาบมาฟาดฟันกันได้ทุกเมื่อ ถึงได้รู้ว่ามันลำบากฮ่องเต้หมิงหยวนต้นกลับไปอย่างโกรธกริ้วไม่รู้ว่าทำไมได้เห็นเจ้าเด็กคนนี้ทีไร เมื่อก่อนก็ไม่เคยรู้สึกเช่นนี้ แต่ตอนนี้ทุกครั้งที่ได้เห็นกลับรู้สึกขัดหูขัดตาไปหมด ข้าอยู่กับนางตลอดเวลาตื่นมาช่วยนวดขาผ่อนคลายให้นางกลางดึก ย่อมรู้ถึงความลำบากเป็นธรรมดาเสด็จพ่อการคลอดลูกเป็นเรื่องที่วิเศษนัก ผู้หญิงคนไหนในใต้หล้านี้บ้างที่ไม่คลอดลูกจำเป็นต้องมาละเอียดอ่อนขนาดนี้เลยหรืออย่างไรผู้หญิงคลอดลูกเป็นเรื่องที่เป็นไปตามหลักการแห่งฟ้าดินอยู่แล้วทำไม แล้วตรัสด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าฝ่าบาท หูของข้าคล้ายจะได้ยินไม่แจ่มชัดนัก คำพูดเมื่อครู่ที่เจ้าเพิ่งพูดไปลองพูดให้ข้าฟังชัด ฮ่าฮ่า ฮ่องเต้หมิงหยวนรีบลุกขึ้นสารภาพบาปว่าเสด็จแม่โปรดประทานอภัยลูกไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นพะยะค่ะท่านย่อมไม่เหมือนกับคนอื่นเป็นธรรมดา ไทเฮาแค่นเสียงเอ่ยขึ้นว่าข้าเองก็เหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆที่ต้องอดทนผ่านความยากลำบากนานับประการกว่าจะคลอดเจ้าออกมาได้ ยามที่ผู้หญิงคลอดลูก เรียกได้ว่าขาข้างหนึ่งได้ก้าวเข้าประตูผีไปแล้วก้าวหนึ่ง เจ้าว่านั่นลำบากหรือไม่ล่ะ กลิ่นดินระเบิดที่ไทเฮาโยนมาลอยกรุ่นอยู่ในอากาศอย่างเข้มข้นจนฮ่องเต้หมิงหยวนถึงกับต้องปาดเหงื่อลำบากพะยะค่ะลำบาก หากพูดเรื่องอื่นไทเฮาจะไม่ทรงค้านเลย ตอนนั้นเพื่อจะให้กำเนิดฮ่องเต้นางแทบจะต้องตายจากไปจริงๆแล้วด้วยเหตุนี้ประโยคที่เขาพูดมาเมื่อครู่ไทเฮาจึงไม่เห็นด้วยอย่างมาก อีกทั้งยังโกรธมากด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหยวนชิงหลิงกำลังตั้งท้องหลานๆทั้งสามคนของนางตอนนี้นางเอาแต่ตั้งตารอคอยที่จะให้ถึงวันคลอดอย่างใจจดใจจ่อนางรอคอยแต่ก็กลัวด้วยเช่นกันฮ่องเต้มาพูดคำปรามาสเช่นนี้ออกมาได้อย่างไรกันนี่จะไม่ทำให้คนฟังแล้วรู้สึกขุ่นเคืองได้หรือไร ฮ่องเต้หมิงหยวนกลับไปนั่งลงด้วยอาการหน้ามันไท่ซ่างหวงตรัสอย่างเฉยชาว่าปากเสีย ฮ่องเต้หมิงหยวนหันไปมองไท่ซ่างหวงอย่างไม่พอใจ เสด็จพ่อช่างไม่ไว้หน้ากันเกินไปแล้วอยู่ต่อหน้าเด็กๆแท้ ฮ่าฮ่า ไท่ซ่างหวงชี้ไปที่อยู่เหวินเฮาเจ้าปากเสียจะต่อปากต่อคำกับเสด็จพ่อของเจ้าไปทำไมกัน อยู่เหวินเฮาไม่กล้าโต้เถียงแล้วจึงทำได้เพียงสงบปากสงบคำ ไท่ซ่างหวงเริ่มผลักคนออกไปรับสั่งให้ไทเฮาและฮ่องเต้หมิงหยวนออกไปก่อนเหลือไว้เพียงอยู่เหวินเฮาสามีภรรยาที่ยังอยู่ในพระตำหนัก ในตอนที่ฮ่องเต้หมิงหยวนจะจากไปยังปลายตามองอยู่เหวินเฮาน้อยๆเจ้าตามข้าไปที่ห้องทรงพระอักษร ข้ามีเรื่องที่อยากจะถามเจ้าหน่อย ภายใต้อำนาจนี้อยู่เหวินเฮาทำได้เพียงต้องเดินตาละห้อยตามไปอย่างน่าสงสาร เมื่อมองไปที่เงาด้านหลังของฮ่องเต้หมิงหยวนในสมองของหยวนชิงหลิงก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงภาพฉากหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับฮ่องเต้หมิงหยวนฮู่เฟยและต่อเป่าเชื่อมโยงกันเป็นสามเหลี่ยมทันใดนั้นก็ถึงกับต้องรีบถมน้ำลายออกมาเสียงหนึ่งแหวะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ